ฮัลโหลครับ เนียนปันเองนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6:30ประมาณนั้นก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวลงไปทำอะไรข้างล่างกัน ไป โอเค เดี๋ยววันนี้ปันกะจะทำเมนูเป็นกะเพราฟิวชั่น แต่แบบจัดจานคล้ายแบบ fine dining trip อะfine dining trip ก็ทำไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวลองทำดูก่อนแล้วกัน กะเพราปันอะไอกะเพราที่ปันบอกจะทำอะมันจะมีข้าวที่ปันเอาไปค้างคืนแล้วไปทอด แล้วก็จะเป็นหมูที่เอาไป sear แล้วก็แบบเอามาคลุกกับพาสลีย์แล้วก็เอาไปเข้าหม้อทอด ให้มันแบบ กรอบๆไม่ก็แบบมันมีแบบอะไรเขียวๆเกาะอยู่ตรงข้างๆตัวหมูนิดนึง แล้วก็จะเป็น coral เป็นคล้ายๆตูเล่อะตูเล่มันคือแบบคล้ายๆคุกกี้ฝรั่งเศสแต่จะเป็นรสพริก แล้วก็จะมีแครอท purée แล้วก็จะเป็นสลัดวากาเมะก็คือจะมีเป็นสาหร่ายวากาเมะลวกกับเกลือ แล้วก็จะเป็นคาเวียร์โชยุน้ำส้มสายชู โอเค นั่นแหละ มีอะไร อ๋อ มีซอสกะเพราซอสกะเพราลืมได้ไง แล้วก็มีกะเพราทอดกรอบ แต่จะเป็นทอดใช้ไมโครเวฟเอา ไม่ได้ใช้กระทะ เพราะว่ามันจะสีตก มันไม่สวย นี่เป็นสับกระเทียมอยู่ คือปันอะชอบทำอาหารตั้งแต่ตอนที่ปันไปดู MasterChef ซีซั่น1ไอที่ซีซั่นที่แก้วได้เป็นแชมป์ ก็แบบตั้งแต่นั้นก็ทำมันเลยมา แล้วคือทุกคนรู้ป่าวว่าเมนูแรกอะที่ปันทำก็คือข้าวห่อไข่เว้ย ตอนนั้นแบบมี passion มากแบบนั่งดูทั้งวัน แล้วก็แบบบอกพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้าเพื่อแบบไปซื้อวัตถุดิบ จริงๆมันมีวัตถุดิบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็คือกะเพรามันก็จะมีแค่พริกกับกระเทียมที่เป็นหลักๆ แล้วก็พวกแบบซีอิ๊วแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ อันนี้ทำเขาเรียกว่าอะไร coral ที่บอกเป็น coral พริกอะเดี๋ยวเอาของมาก่อน จริงๆแล้วแครอทเราจะหั่นยังไงก็ได้นะ เพราะแบบเดี๋ยวก็ต้องเอาไปต้มแล้วก็ไปบดอยู่แล้ว หั่นแค่เอาหัวท้ายออกแล้วก็หั่นตามขวางก่อนก็ได้มั้ง โอเคพักไว้ให้หมดเลยพวกเนี้ย <coughs> ที่หั่นไว้เนี่ย คือหมูอ่ะมันจริงๆมันไม่ต้องหมักอะไรมากเลย แต่ถ้าแบบถ้าทอดอ่ะแนะนำถ้าทอดที่เป็นแบบสเต็กอ่ะแนะนำว่าถ้าทอดแล้วแบบชิ้นมันหนาขนาดเนี้ยแนะนำให้ไม่ต้องหมักพวกแบบน้ำมันหอยกับน้ำตาลเพราะแบบคือข้างนอกมันน้ำตาลเกาะใช่ป่ะแล้วพอเอาไปลงไฟอ่ะข้างนอกอ่ะมันจะแบบไหม้ก่อนอ่ะเพราะน้ำตาลมันไหม้อ่ะน้ำตาลมันไหม้เสร็จไอหมูข้างในก็ไม่สุกอ่ะหมักแค่เกลือพริกไทยก็พอ นัวได้เอาเข้าเนื้อหน่อยแบบเนี้ย นั่นแหละ คือปันอะอยากได้หมูชิ้นหนาอยู่แล้วจะได้แบบจัดจานสวย เราจะไปหน้าเตาละแล้วก็เอ้ยแครอทหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวต่อไปจะทำเป็นหมูต่อ เดี๋ยวจะบอกวิธีการทอดหมู อันนี้หมูใช่ไหมใส่หมูก็ พลิกแบบเนี้ยพลิกให้มันไปอีกด้านหนึ่งอะถ้าพลิกไปอีกด้านหนึ่งปุ๊บน้ำมันมันจะกระเด็นออกไปข้างนอก มันจะได้ไม่กระเด็นโดนเรา เห็นปะถ้าแบบไปอีกด้านหนึ่งน้ำมันก็จะกระเด็นไปอีกด้าน อันนี้เป็นตูเลพริกไอที่บอกไปกรอบๆเหมือนปะการังอ่ะ มันเป็นคุกกี้ฝรั่งเศสเรียกว่าตูเล ปกติเห็นเป็นแบบแผ่นบางๆ แล้วแบบมีอัลมอนด์โปะตรงกลางอ่ะนั่นก็เขาเรียกว่าตูเลเหมือนกัน อยู่ไหนวะโชยุ ลืมบอกเวลาใช้คือเวลาทำคาเวียร์มันสวยนะแต่แบบต้องเอาน้ำมันอ่ะไปแช่ตู้เย็นก่อน แล้วก็แนะนำอย่าเป็นน้ำมันปาล์มเพราะว่ามันมีกลิ่นแรงมันจะแบบไปกลบตัวคาเวียร์นิดนึงไม่ว่าเป็นคาเวียร์หรือเป็นวุ้นอะไรต่างๆก็คือต้องเอาวุ้นอ่ะไปใส่น้ำเย็นก่อนมันจะได้ประสิทธิภาพดีขึ้น เห็นปะเห็นปะเห็นไหมปะมันทำไม่ยากนะเว้ยทุกคนทำได้หมด แต่ต้องแบบกะปริมาณเจลาตินกับไอตัวน้ำซอสที่เราทำดีๆนะ เจลาตินน้อยไปอ่ะมันก็จะแบบไม่จับตัวแล้วพอไอตัวนี้มันตกไปข้างล่างมันจะแบบมันจะเหลวๆมันจะเหลวๆอยู่ข้างล่างอ่ะถ้าใส่เจลาตินพอมันจะจับตัวกันแล้วก็แบบสวยเป็นเม็ดกลมๆน่ารักน่ารักโอเคแค่นี้ก็ได้มั้งโหเข้ามาเยอะมากเลย <laughs> อุ๊ย หกนิดนึงไม่เป็นไรหรอก ทุกคนเรามีอะไรจะบอกเว้ย คือไอ้วากาเมะอะที่บอกทำสลัดใช่ป่ะ มันหมดไปนานแล้วเว้ย สาหร่ายวากาเมะลวกกับเกลือ แล้วคือคาเวียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว วากาเมะก็ไม่อยู่ ช่างมันมาจัดจานกันดีกว่า นี่ อุ้ยมีช็อต เห็นปะ โว้ย เด็กกินข้าวแป๊บหนึ่ง เห็นเศษพริกปะ เนี่ยจุดๆๆคือพริกหมดเลยเว้ย จะว่าไปทุกคน ช่วงนี้มันช่วงโควิดใช่ปะทุกคนก็ต้องแบบอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอย่างปันอะเป็นเด็ก66ก็ต้องเริ่มอ่านหนังสือแล้วอะเพราะแบบเป้าหมายปันก็คือสอบเข้าแพทย์จุฬาด้วย เพราะมันก็ยากประมาณนึง ไม่ยากประมาณนึงมันยากมากเลย <laughs> ก็คือปันก็ออกจากบ้านไม่ได้ ปันก็เลยต้องเรียนที่บ้าน แล้วคือปันมีอะไรแนะนำทุกคนเว้ย นี่ LearnAnywhere คือมันดีจริงๆเว้ยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ ที่เนี่ยมันมี online solution อะซึ่งแบบมันละเอียดมากๆอะถ้าสมมติว่ายังอ่าน online solution ไม่เข้าใจอะที่นี่ยังมีระบบเคลียร์แบบสามารถถามตอบพี่อะเหมือนเราติวกันตัวต่อตัว ปันแนะนำมาก เดี๋ยวปันขอกินข้าวให้เสร็จก่อนนะครับ ช่วยงานที่คาเฟ่กันนี่บ้านปิดแล้วอุ้ยแม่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  เดี๋ยว จะถึงละ นี่ถึงแล้ว Walk in Cafe คือมันเป็นคาเฟ่ของครอบครัวมันเองอะก็คือ ต้องเดินมาจากสุรศักดิ์ทางออก2แล้วก็เดินตรงมาเลยเนี่ยเห็นที่นั่งมันปะปกติมันนั่งเล่นตรงนั้นอะ ไอ้เก้าอี้ดำๆอะนั่งเล่นตรงนั้นเลยตอนเรียนออนไลน์ทั้งวัน แล้วคือ เนี่ยเค้กเต็มตู้เลยเว้ยหันมาก็แบบถ้าหิวก็มีเค้กเต็มเลยเดี๋ยวพาไปดู คนชง น้องมองกล้องหน่อย อันนี้แม่อันนี้ พี่เจน โอ้ยเดี๋ยวปันไปทำงานก่อนก็งานปันก็มีแค่ถ้วยชงกาแฟแล้วก็พวกเก็บร้านแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วร้านปันก็ปิดละแต่จริงๆร้านปันอาจจะปิดประมาณ2 ทุ่มแต่มันเพราะโควิดเลยต้องปิดตอน6 โมงเดี๋ยวเจอที่บ้านเลยกันครับบ๊ายบาย ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวปันกะจะเล่นคาลิมบ้าสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำสอนอเลขต่อแล้วก็น่าจะ เล่นเกมคลายเครียดกับเพื่อนสักไม่กี่นาทีหรอกมั้ง นี่เล่นเกมโกมุนหยองเนี่ยดาราดังดาราดังเดี๋ยวขึ้นไอจีให้ จุ๊บ ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็จะไปนอนละก็สุดท้ายนะช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโควิดเนอะก็ไม่ควรปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่าควรจะใช้เวลาเนี้ยในการบรรลุเป้าหมายในชีวิตของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้ามหาลัยความฝันต่างๆแต่แบบถ้าใครไม่สามารถออกไปเรียนข้างนอกได้จริงๆก็ปันแนะนำ LearnAnywhere ถ้าใครอยากติดตามปันสามารถติดตามได้ตรงนี้เลย IG ปันปันเพียดล สามารถไปกดติดตามได้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าไม่รู้เหมือนกันมีหรือเปล่าช่างเถอะไป